สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าระบบ HR ของบริษัทนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสรรหาคัดเลือกไล่มาจนกระทั่ง ทุกระบบอะครับที่บริษัทเรามีอยู่เนี่ย มันมีตรงไหนบ้างที่เราควรจะบอกพนักงาน มีระบบตรงไหนบ้างที่มันควรจะเก็บเป็นความลับ หลายองค์กรมาสอบถามกันเยอะนะครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างในยุคนี้ที่เราควรจะต้องบอกต้องสื่อสารกับพนักงาน ผมก็ถาม HR เหล่านี้กลับไปว่าแล้วตอนนี้เราบอกอะไรกับพนักงานบ้าง เชื่อไหมครับว่าในองค์กรนี้ไม่บอกอะไรเลย คือพนักงานเองก็สงสัยก็เอาไปคุยกันเองอะฮะแล้วก็ไปสร้างเป็นข่าวลือจริงไม่จริงบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็น fake news เต็มไปหมดเลยในบริษัทที่มันเกี่ยวข้องกับระบบระเบียบข้อบังคับ แล้วก็วิธีการบริหารจัดการของ HR ในบริษัท เข้าไปคุยกับกลุ่มพนักงานนะพนักงานก็บอกว่ามันมีความรู้สึกอึมครึมมากเลยกับการทำงานที่นี่ เพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเราไม่เคยทราบเรื่องของนโยบายเรื่องของวิธีการบริหารจัดการคน โดยเฉพาะเรื่องระเบียบข้อบังคับเนี่ยเขาก็เอาเป็นลักษณะคู่มือพนักงานมาให้อ่านเนาะแต่ก็ไม่มีวิธีการที่จะมาสื่อสารว่าทำไมเคสนี้ถึงโดนลงโทษทำไมเคสนั้นไม่ใช่ คือไม่มีการพูดคุยอะไรเลยเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล บางองค์กรก็บอกเป็นบางเรื่องนะแล้วก็บอกว่าบางเรื่องมันเซนซิทีฟมากมันเป็นความลับเนี่ยแต่ละที่มันก็จะมีแนวทางที่ไม่ได้เหมือนกันสักเท่าไหร่ ซึ่งผมว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับ เพียงแต่ว่าประเด็นไหนบ้างที่เราควรจะสื่อสารกับพนักงาน เพราะว่าในยุคนี้ผมว่ามันเป็นความลับเหมือนในยุคก่อนมันคงไม่ใช่ เราควรจะมา ตกลงกันในบริษัทว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างล่ะที่พนักงานต้องทราบ หรือผู้จัดการเองต้องทราบเพื่อจะเป็นคนไปสื่อสารกับพนักงาน เพราะว่าเดี๋ยวนี้งาน HR มันไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเก็บเป็นความลับเป็นประวัติบริษัทที่มันเป็นpersonal คือหรือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทุกอย่างมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ลองมาดูประเด็นที่ควรจะสื่อสารนะว่าเราควรจะสื่อสารอะไรบ้างกับพนักงานในนโยบายหรือระบบ HR หนึ่งเลยที่ควรจะบอกเลยชัดๆ คือเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับของบริษัท ตัวนี้พนักงานควรจะทราบตั้งแต่วันแรกที่เขาทำงานอยู่แล้ว ซึ่งเท่าที่ผมสัมผัสนะฮะ HR ส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยก็จะเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ วันแรกปฐมนิเทศ การสื่อสารนะว่าช่วงสัปดาห์แรกที่เข้าทำงาน เราก็มีการให้พนักงานศึกษาเกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับ กรณีมีข้อสงสัยตรงไหนก็มาคุยมาสอบถามนะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับเขาทั้งหมดนะฮะว่าในมุมของกฎเกณฑ์ ตั้งแต่เวลาเข้าทำงาน ชั่วโมงการทำงาน วันหยุดวันลานะเรื่องของการลาพักร้อน เรื่องของการ มีสิทธิ์ในการที่จะลาป่วยนะครับหรือว่าไม่มีสิทธิ์จะต้องเอาหลักฐานอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้หรือแม้กระทั่งการลงโทษ สิ่งเหล่านี้เราควรจะสื่อสาร แล้วก็ทางที่ดีควรจะอธิบายให้ฟังนะคงไม่เป็นลักษณะบางองค์กรโยนสมุดโยนหนังสือคู่มือระเบียบพนักงานให้พนักงานแล้วก็บอกไปอ่านเอาเองซึ่งมันก็ได้นะฮะแต่ว่าจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่อ่านแต่ถ้าเราบังคับเข้ามาเลยในช่วงปฐมนิเทศสัก1 session เอาประเด็นสำคัญที่พนักงานควรทราบ นะครับว่าพนักงานจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เขาจะต้องทราบเรื่องอะไรบ้างเราก็เอาประเด็นหลักๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาแล้วก็ที่มีอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับที่เราจะเน้นที่เราต้องการที่จะให้ได้รับความร่วมมือจากพนักงานขอความร่วมมือจากพนักงานนะครับก็หยิบประเด็นเหล่านี้มาพูดคุยมา ปฐมนิเทศกันนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยที่ควรจะบอกกล่าวกับพนักงานเรื่องที่2ก็คือเรื่องของนโยบายการบริหารค่าจ้างเงินเดือนเรื่องนี้แปลกนะครับ แม้กระทั่งในปัจจุบันเองก็ไม่ค่อยมีองค์กรไหนกล้าพูดนะครับแล้วก็พอไปถามผู้บริหารผู้บริหารก็มักจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องเงินเดือนเป็นความลับไม่ใช่หรอเรื่องตัวเงินเดือนนะใช่ แต่นโยบายเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ องค์กรขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับเขาก็จะมีแปะไว้เลยว่าเนี่ย compensation and benefit strategy ของเราเป็นแบบนี้นะคือเขาก็จะเขียนในเชิงของ นโยบายจริงๆอะว่าบริษัทจะจ่ายค่าจ้างเงินเดือนให้กับพนักงานตามคุณค่าของงานนะ2บริษัทจะ reward พนักงานไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสตามอะไรฮะตามผลงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานซึ่งผลงานประกอบไปด้วยอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วก็ระบบการขึ้นเงินเดือนเป็นอย่างไรคำนวณแบบไหนเงื่อนไขที่จะได้เงื่อนไขที่จะไม่ได้มีอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้ผมว่าบอกได้ นะแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะบอกด้วยครับคือถ้าเราไม่บอกเนี่ยพนักงานก็จะคิดกันไปเองนะฮะ พอคิดกันไปเองก็จะเกิดข่าวลือข่าวไม่ดีถูกบ้างไม่ถูกบ้าง HR ผู้บริหารถ้าไม่คิดจะแก้ข่าวก็จะปล่อยแบบนั้นซึ่งจะสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นความเข้าใจผิดของกลุ่มพนักงานกลุ่มหนึ่งทันที ดังนั้นถามว่านโยบายเกี่ยวข้องกับการบริหารค่าจ้างเงินเดือนทั้งหมดนะครับเราบอกได้ไหมคำตอบผมที่ผมสัมผัสมาคือต้องบอก แต่เราไม่ได้เอาตัวเลขมาบอกนะฮะตัวเลขโครงสร้างเงินเดือนตัวเลขเงินเดือนพนักงานควรจะเป็นเท่าไหร่คนนี้คือเท่าไหร่คนนั้นคือเท่าไหร่อันนี้คือความลับ นะครับตัวนโยบายบอกได้อันนี้คืออันที่2นะครับลองเอาไปประยุกต์ดูครับว่าถ้าเราจะบอกเราจะบอกอะไรประเด็นไหนที่มันควรจะให้พนักงานรับทราบบ้างนะครับ ตัวที่3ที่ควรจะคุยก็คือเรื่องของแนวทางในการบริหารผลงานหรือการประเมินผลงานนี่แหละ เราควรจะบอกพนักงานว่าผลงานเขาจะดีหรือไม่ดีมันมีองค์ประกอบยังไงบ้าง ระบบระเบียบที่เกี่ยวข้องกับผลงานของเขา เราจะต้องทำยังไง กระบวนการในการบริหารผลงานของบริษัทเป็นอย่างไร เชื่อมโยงอย่างไง KPI มันคืออะไร Competency หรือพฤติกรรมที่เราคาดหวังจากเขาคืออะไร ระบบเหล่านี้พนักงานต้องทราบ หลายองค์กรไม่เคยให้พนักงานทราบเลย มีแต่ตัวผู้จัดการหรือหัวหน้างานเขาอะที่ทราบ สุดท้ายพนักงานก็จะเบลอๆนะครับว่า เอ๊ะแล้วผลงานเขาจะดีไม่ดีมันดูจากตรงไหน 5 4 3 2 1 A B C D E มันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับ มันทำให้หลายคนต่างคนต่างคิดไงครับ พอต่างคนต่างคิดมันก็เละว่าสุดท้ายเรื่องของระบบประเมินผลมันก็จะมีปัญหาวนเวียนวนเวียน จริงๆแล้วบางองค์กรนี่แค่เพียงเราสื่อสารระบบพวกนี้ปัญหามันก็หายไปเกินครึ่งแล้วครับ เพราะฉะนั้นในระบบนี้เราควรจะบอกนะครับกับพนักงานทุกคนว่าเงื่อนไขผลงานเขาจะดีไม่ดีมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ตัวผลงานเนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับระบบการให้รางวัลเนี่ยเราเชื่อมกันยังไง ประเด็นถ้าอยากได้เงินเดือนขึ้นเยอะๆต้องทำประเด็นผลงานตรงไหนมีปัจจัยอะไรบ้าง ถ้าอยากได้โบนัสเยอะๆโบนัสจะไปโฟกัสอยู่ตรงไหน เชื่อมโยงกับผลกำไรนะผลกำไรก็ต้องไปเชื่อมโยงกับ KPI เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นนโยบายที่ HR บอกได้มันไม่ได้เป็นความลับอะไรเลย แล้วมันไม่ควรเก็บเป็นความลับด้วยซ้ำไป เพราะว่าเราต้องการความร่วมมือจากพนักงานจริงไหมครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เราควรจะบอกแล้วก็สื่อสารเลยถ้าบริษัทเรามีนะครับ คือเรื่องของ career path นะครับ การเติบโตตามสายอาชีพ ให้เขารู้ไปเลยตั้งแต่วันแรกครับว่าอาชีพเขาที่เขาเข้ามาทำงานกับบริษัทเนี่ยเขาสามารถจะเติบโตไปทางไหนได้บ้าง แล้วก็การเติบโตเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรที่เขาจะต้องทำบ้าง เช่น ปัจจัยที่จะทำให้เขาเติบใหญ่ไปตามสายอาชีพ 1นะผลงานจะต้องเป็นยังไง 2. ตัวพฤติกรรม competency จะต้องแสดงออกในพฤติกรรมตัวไหนเป็นหลัก 3. จะต้องฝึกอบรมในเรื่องอะไรมาก่อนบ้างนะฮะ 4 จะต้อง มีเรื่องของ potential หรือศักยภาพในเรื่องใดที่มันสอดคล้องกับการที่จะไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นบ้าง ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องอะไร สิ่งเหล่านี้เราควรจะบอก คือไม่งั้นแล้วมันก็จะมีการเตรียมความพร้อมของตัวพนักงาน พนักงานเคยเจอไหมครับพนักงานก็เฝ้ารอบ้าง ว่าเมื่อไหร่ manager เขาจะเสนอชื่อเขาเลื่อนตำแหน่งสักทีอย่างเงี้ย โดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆ ถ้าเขาเตรียมความพร้อมแล้วเขาพร้อมเนี่ยเขาสามารถจะได้รับการเสนอชื่อยังไงปีไหน คือเขาจะรู้ตัวถ้าเรามีเกณฑ์แบบนี้ให้เขาว่าตอนนี้อ๋อปีนี้ตรงนี้ยังไม่ถึงอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดเลยว่านายจะเสนอนะบางคนเตรียมความพร้อมเดินเข้าไปลุยคุยกับนายเลยครับ ว่าเนี่ย3 ปีข้างหน้าครับนายผมอยากจะขยับขึ้นไปเป็นระดับ senior 3 ปีข้างหน้าผมอยากจะเป็น supervisor สมมุติ ดังนั้นนายกับลูกน้องก็มานั่งวางแผนพัฒนากันละว่าเมื่อไหร่ ก็คืออีก 3 ปี เราจะต้องพัฒนาอะไรบ้างในแต่ละปี ก็เอาเกณฑ์สายอาชีพที่เราวางไว้นี่แหละ มาสร้างเป็น IDP หรือว่าตัว Development Plan ของพนักงานแต่ละคนนี่แหละว่าปีนี้คุณจะต้องไป develop เรื่องอะไร ปีที่ 2 จะต้องทำอะไรตามเกณฑ์นะครับ พอผ่านเกณฑ์ทุกอย่างแล้ว Manager ก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อลูกน้องคนนี้ขึ้นไป โดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบแทงหวยอะว่างวดนี้จะออกชื่อใคร ใครจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งบ้าง ซึ่งคนบางคนที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป ก็กลายเป็นพนักงานในกลุ่ม หรือในองค์กรก็รู้สึกยี้อะครับว่าขึ้นไปได้ยังไงคนนี้ดูยังไม่เห็นจะพร้อมเลยเนี่ยฮะมันก็เลยเกิดความย้อนแย้งเกิดความขัดแย้งกันกรณีที่เราไม่บอกอะไรเลยกับพนักงาน ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะบอกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่เราควรจะบอกกับพนักงานก็คือนโยบายในการฝึกอบรมและพัฒนาพนักงาน คือเราจะเข้าข่ายยังไงเกี่ยวกับการอบรมและพัฒนา ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าระบบเราวางไว้ค่อนข้างดีเนี่ยระบบพวกนี้เราชี้แจงได้เลย ว่าประเด็นนะถ้าผลงานคุณไม่ดีหนึ่งนะการอบรมจะเกิดขึ้นหนึ่งก็คือผลงานมีปัญหา อาจจะไม่ต้องถึงกับไม่ดี ถ้ามีประเด็นหรือพฤติกรรมบางพฤติกรรมที่มันสอดคล้องกับการทำงาน ถ้าคุณยังติดประเด็นอยู่ นี่แหละเราจะพัฒนาคุณนะ ประเด็นที่ 2 คือจาก career ถ้ากรณีคุณอยากจะเติบใหญ่ต่อไปอันนี้คือชุดฝึกอบรมที่คุณจะต้องได้รับการพัฒนานะ ประเด็นที่ 3 คือกรณีที่ผลงานแย่สุดๆ เป็นพวกกลุ่ม misfit หรือเป็นกลุ่มที่ผลงานลงร่วงลงไปอยู่ในอันดับท้ายสุดของบริษัทเนี่ย กลุ่มนี้เราก็จะมีระบบที่เรียกว่า performance improvement program ซึ่งมันคืออะไร เราก็ต้องอธิบายให้ฟังกรณีที่เรามีระบบเหล่านี้ในบริษัท คือไม่ควรจะเก็บงุบงิบงุบงิบแล้วก็เวลาถึงเวลาก็เอามาใช้โดยที่พนักงานไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ควรจะบอก นั้นในทางตรงกันข้ามกับสิ่งเหล่านี้ มันก็คือสิ่งที่มันเป็นความลับ แล้วก็ไม่ควรจะไปสื่อสารกับพนักงาน เพราะว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟคือมันไม่ได้บอกว่า ไม่ควรบอกเพราะว่ามันเป็นความลับที่จะทำให้หัวหน้าหรือผู้จัดการหรือผู้บริหารสามารถที่จะเล่นตุกติกได้คงไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นความลับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าพูดไปมันจะเกิดปัญหา แล้วก็มีความเซนซิทีฟที่มัน แต่ละคนมองโลกไม่เหมือนกัน มีประสบการณ์ต่างกัน ก็จะชี้แล้วก็จะมองต่างกัน แทนที่จะเกิดความสมานฉันท์มันก็กลายเป็นความขัดแย้งขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็น norm เลยนะฮะ เป็นลักษณะคล้ายๆ สิ่งปกติที่ HR จะไม่คุยกับพนักงาน ไม่เอามาป่าวประกาศ ไม่แปะบอร์ดแน่นอน คือ 1 เงินเดือนพนักงานแต่ละคน ถูกไหมเงินเดือนพนักงานแต่ละคนเราไม่บอกอยู่แล้วนะครับ 2 โครงสร้างเงินเดือนของบริษัทว่า min mid max มันต้องอยู่ตรงไหนแบบไหนมีเพดานอยู่ไหน เราจะไม่บอกพนักงานเลย เราอาจจะบอกแค่เพียงกลุ่มผู้บริหารบางระดับเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงข้อมูลชุดนี้ เราก็จะบอกเขาเพื่ออะไรเพื่อให้เขาสามารถจะบริหารจัดการลูกน้องในฝ่ายของตัวเองได้ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ก็มักจะเป็น C level เป็นพวก Director นะฮะผู้อำนวยการฝ่าย ก็จะพอมีสิทธิ์รับทราบตัวเลขโครงสร้างเงินเดือนอยู่บ้างนะครับ ผลงานของพนักงานแต่ละคนนะครับใครได้ A B C D E เราก็จะไม่เอามาแปะประกาศนะฮะว่าปีนี้คนที่ A คือใคร ส่วนใหญ่เรามักจะบอกกับพนักงานแต่ละคนโดยตรงตอนทำ performance review มากกว่า ตัวสุดท้ายที่เราไม่ควรจะพูดกันเลยคืออัตราการขึ้นเงินเดือนของพนักงานแต่ละคน สังเกตไหมครับว่าสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผยอ่ะมันเป็น personal จริงๆอ่ะมันเป็น personal data เลยว่าคนเรื่องนี้ ข้อมูลนี้มันเป็นของคนคนนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอามาเปิดมันก็เข้าข่าย PDPA ในยุคปัจจุบันนี่แหละว่าบางเรื่องมัน sensitive data ดังนั้นเราก็ไม่ควรเอามาเผยแพร่อยู่ในที่สาธารณะเพราะมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาประเด็นอันนี้ผมว่าเราไม่ยากประเด็นที่ไม่บอกเนี่ยมันไม่ยากแต่ประเด็นที่ต้องบอกนี่แหละหลายองค์กรลองเอาไปพิจารณาดูนะฮะสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ท่านเปิดเผยมากน้อยแค่ไหนบางเรื่องควรเปิดเผยก็กลับกลายเป็นว่าไม่พูดซะงั้นไม่ กลายเป็นความลับไปเลยอย่างเช่นเรื่องระบบประเมินผลเนี่ย ทำไมต้องเป็นความลับก็ไม่ทราบคือเราก็บอกสิครับนี่คือหน้าตาแบบฟอร์มนะแล้วเราใช้ยังไงจัด session หนึ่งขึ้นมาสามารถจะบอกได้วิธีการบริหารค่าจ้างเนี่ยโครงสร้างเงินเดือนคืออะไรไม่ต้องเอาตัวเลขมาใส่ก็ได้แต่บอกได้ว่า min mid max มันคืออะไรถ้าเงินเดือนพนักงานขึ้นไปชนเพดานจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งเหล่านี้ต้องบอกฮะไม่งั้นพนักงานจะไม่ทราบเลยว่าชีวิตตัวเองจะต้องถูกปฏิบัติจากองค์กรอย่างไหนบ้างเขาจะได้วางตัวถูกต้องตามสิ่งที่องค์กรต้องการมากกว่านะประเด็นวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์นะฮะในการจะเอาไปพิจารณาว่าข้อมูลอะไรบ้างของบริษัทเราที่เรายังไม่ได้บอกแล้วมันควรจะบอกแล้วถ้าเราต้องบอกจะต้องบอกอย่างไงนะฮะก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ